เอา หกสิบ คำสั้นๆ ที่เจอบ่อยในซีรีส์มาฝากจ้ะ 여러분 เริ่มเรียนภาษาเกาหลีแบบสนุกง่ายใช้ได้จริงกับเขมโคเรียนะคะ 여러분 안녕하세요 เขมโคเรีย입니다 ทุกคนสวัสดีค่ะเข็มค่ะ เข็มจะบอกก่อนนะว่าคลิปนี้ภาพประกอบน้องจะกวนนิดนึงกวนใจนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นคำที่มาจากซีรีส์เราก็เลยต้องหาอะไรที่มันแบบเออเข้าสุดๆมาอ่ะอันแรกที่ได้ยินบ่อย 진짜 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 ใช่ไหม 진짜 แปลว่าจริงเหรอจริงดิอันนี้คือถามแสกแสกหน้าไปเลย 진짜 ทั้งหมดในคลิปนี้คือคำแบบไม่สุภาพนะคะ ถ้าจะสุภาพนิดนึงก็เป็นโยเข้าไป 진짜요 진짜요 ได้นะคะคำต่อมาสิ 대박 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 แปลว่าสุดยอดเก่งจังเลย 대박 นะคะ 대박 ถ้าจะใช้กับผู้ใหญ่เนี่ยก็เป็น 대박이에요 ก็ได้นะ 대박이에요 대박 대박 หุยสุดอะเลิศอะมันฉ่ำอะนะ ช้า 헐 헐 ใช้กับสิ่งที่รู้สึกว่าว้ายอะไรอะว้ายตายแล้ว 헐 헐 แบบนี้นะคะเออโอ้โหเลยว้ายอะไร 어떡해 어떡해 คำนี้แปลว่าเฮ้ยทำไงดีอะแกฉันทำตัวไม่ถูกเดี๋ยว <laughs> ภาพประกอบเราเลิศไหม 어떡해 어떡해 ทำไงดีอะ 괜찮아 괜찮아 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราโอเค 괜찮아 อย่างนี้นะ 괜찮아 น้ำตาไหล 배고파 배고파 หิว 배고파 อันนี้หิวเลยนะคะอย่างเดียว 피곤해 피곤해 คำนี้จะแปลว่าเหนื่อยล้าค่ะเป็นแบบเหนื่อยทั้งร่างกายนะไม่ได้เหนื่อยจิตใจนะแบบฉันเหนื่อยล้า 피곤해 피곤해 심심해 심심해 แปลว่าเบื่อไม่มีอะไรทำมันน่าเบื่อมากเลย 심심해 พูดเรื่องเดิมซ้ำๆอยู่นั่นแหละจะพูดอะไรนักหนาชิม 심심해 นะคะเบื่อ 짜증나 짜증나 หงุดหงิดรำคาญรู้สึกไม่พอใจรู้สึกฉันจะต่อยแกฉันอยากต่อยแกมากนะมันน่าหงุดหงิดแบบนี้นะคะ 짜증나 짜증나 เวลาพูดเนี่ยให้จูปากเหมือนน้องคนนี้นะคะใช่เลย 짜증나 슬퍼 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 คำนี้แปลว่าอะไรนะเศร้าอ่ะเศร้าเลยอ่ะ 슬퍼 아쉽다 아쉽다 ว่าเสียดายจังเลย 아쉽다 เสียดายที่ไม่ได้ทำอะไรบางอย่างเช่นเสียดายที่ไม่ได้ไปเจอเพื่อนเสียดายที่ไม่เจอกันวันนั้นเสียดายที่ไม่ได้กินอันนั้นแบบนี้นะ 아쉽다 아쉽다 다행이다 다행이다 แปลว่าจริงๆคำนี้น้องแปลว่าโชคดีใช่ไหมคะ 다행이다 แต่ทีนี้พอมาใช้เนี่ยเราจะให้ความรู้สึกว่ามันแปลว่าโล่งอกไปทีโอ้ยค่อยยังชั่วค่อยยังโล่งหน่อย 다행이다 다행이다 โอ้ยโล่งไปทีคิดว่าจะเป็นเรื่องเป็นราวเฮ้ยโล่งๆไปเอออย่างงี้โชคดีจังนะคะ 말도 안 돼 말도 안 돼 แปลว่ามันเป็นไปไม่ได้ 말 คือคำพูด 도 안 돼 คือแค่จะเป็นคำพูดเนี่ยยังเป็นไปไม่ได้เลยแกพูดไม่รู้เรื่องพูดไปไม่จริงเป็นไปไม่ได้แบบนี้นะคะ 말도 안 돼 미쳤어 미쳤어บ้าไปแล้วเหรอแกบ้าไปแล้วหรือไงนี่นะ 미치다แปลว่าบ้าใช่ไหมคะผันเป็นรูปอดีตสักหน่อยเอ้ยบ้าไปแล้วเหรอ 미쳤어 미쳤어 정말 정말ความหมายเดียวกับชินจานะคะจริงเหรอจริงดิแต่คำว่าชินจาเนี่ยสามารถให้ความหมายว่าเป็นของแท้ได้เช่นกระเป๋าแท้หนังแท้แบรนด์เนมแท้นะคะส่วน정말จะไม่มีฟังก์ชันนั้นแต่ถ้าใช้ถามว่าจริงเหรอจริงดิเรื่องจริงปะเนี่ยใช้ร่วมกันได้นะคะ정말จริงดิ 뭐해 뭐해ทำอะไรอ่ะ뭐해ทำอะไรอยู่อ่ะ 어디가 어디 คุณน้องคนนี้ถ่มน้ำลาย 어디가 어디가ไปไหนอ่ะ 어디แปลว่าที่ไหน 가แปลว่าไป 어디가ไปไหนอ่ะ 밥 먹었어 밥 먹었어ต้องเป็นพัมใช่ไหมเสียงนุ่มลงนิดนึง밥 먹었어 밥 먹었어กินข้าวหรือยัง 었어ตรงนี้เป็นรูปอดีตนะคะแปลว่าทำไปแล้วใช่ไหมอืม 잘 자ฝันถึงพี่นะ 잘 자ฝันดีนะ 잘 자 잘 자 잘 가 잘 가คำว่า 잘เนี่ยแปลว่าดีใช่ไหมคะ 가แปลว่าไป 잘 가ก็คือไปดีนะไปดีในที่นี้ไม่ได้เป็นเหมือนคนไทยนะคะไปดีของคนไทยคือไปสู่สุคตินะแบบนี้แต่ไปดีของเราเนี่ยหมายถึงเดินทางปลอดภัยนะไปดีๆนะไปอย่างปลอดภัยนะนั่นเองค่ะ 또 봐 또แปลว่าอีกครั้งอีกที 봐แปลว่าพบเจอ 또 봐จึงแปลว่าเอาไว้เจอกันอีกนะเอาไว้มาเล่นกันอีกนะแบบนี้นะคะ 또 봐 또 봐 알겠어 알겠어เข้าใจแล้วรับทราบแล้ว 알겠어ทราบแล้วค่ะก็ได้นะมันไม่ขาดสิเพราะว่ามันเป็นแบบรูปไม่สุภาพใช่ไหม 알겠어เออเข้าใจแล้ว 몰라 몰라 몰라ไม่รู้ดิไม่รู้อ่ะ 몰라 몰라 힘내 힘내 힘내สู้นะแกสู้นะ 힘내อืม 고마워 고마워ขอบใจนะเธอขอบใจนะใช้กับเพื่อนใช่ไหมคำนี้ไม่ไม่สุภาพเนาะแต่น่ารักดีนะคะ 고마워 고마워 미안해คำนี้ออกเสียงว่ามีอันเฮก็ได้มีอันเนก็ได้นะมีอันเนขอโทษนะขอโทษแล้วกันขอโทษก็ได้นี่นะคะ <laughs> ขอโทษแบบไม่ตั้งใจนิดนึงมีอันเน 사랑해 사랑해คำนี้ออกเสียงว่า 사랑해ก็ได้ 사랑해ก็ได้แปลว่ารักนะฉันรักเธอ 보고 싶어 보고 싶어คิดถึงนะคิดถึงจังคำว่าโพคำนี้แปลว่าดูใช่ไหมคะให้ความหมายว่าพบเจอก็ได้โกชิพอแปลว่าอยากมันก็เลยให้ความหมายว่าอยากดูหรืออยากเจอตีความเป็นคิดถึงนั่นเองค่ะ 빨리 와 빨리 와 빨리 빨리คำนี้แปลว่าเร็วๆว่าแปลว่ามา 빨리 와จึงให้ความหมายว่ามาให้มาเร็วๆหน่อยมาเร็วๆมาเร็วๆรีบมานะ 빨리 와 천천히 해 천천히 แปลว่าช้าๆใช่ไหมคะ 해 คือทำ 천천히 해 ค่อยๆทำ ทำช้าๆ ค่อยๆไป 천천히 해 이거 뭐야? 이거 คือสิ่งนี้ อันนี้ 뭐야 คืออะไร 이거 뭐야? 이거 뭐야? ไออันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย สิ่งนี้มันคืออะไรเอ่ยคะคุณพี่ 뭐 먹을래? 뭐 먹을래? 뭐 แปลว่าอะไรคะ 먹다 ก็คือกิน 을래 แปลว่าอยากไหม ต้องการไหม 뭐 먹을래 ก็คืออยากกินอะไรไหม อยากกินอะไรกันดี แบบนี้ 뭐 먹을래? 같이 갈래? 같이 갈래? ไปด้วยกันไหม คำนี้ออกเสียงว่า 같이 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 가다 ก็คือไป 리을래 คืออยากไหม ต้องการไหม 같이 갈래 ไปอยากไปด้วยกันเปล่า อยากไปด้วยกันไหม ไม่ได้มีนัยยะอะไรแอบแฝง แอบแฝง แอบแฝงนะคะ ไป 얼마야? 얼마 แปลว่าเท่าไหร่ ใส่ยาไปเลย ยาแปลว่าเป็นหรือคือเป็นแบบไม่สุภาพเนาะ เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่หรอ เท่าไหร่สิ แบบนี้นะคะ 얼마야? 뭐 마실래? 뭐 แปลว่าอะไร 마실래 แปลว่าอยากดื่มไหม 마시다 แปลว่าดื่ม อยากดื่มอะไรไหมนะคะ ดื่มอะไรดี 뭐 마실래 เธอมาปาร์ตี้ เธอมาตี้ เธอต้องดื่มเข้าใจป่ะ 뭐 마실래? 도와줘 도와줘 ช่วยหน่อย 도와줘 ช่วยฉันหน่อยนะคะ 도와줘 물 좀 줘 물 แปลว่าน้ำ 좀 คือนิดนึง 줘 แปลว่าขอหรือให้ใช่ไหมก็คือให้น้ำแล้วหน่อยสิ เออ 물 좀 줘 물 좀 줘 น้ำมาสิ น้ำมาหน่อย 이거 주세요 이거 คือสิ่งนี้ อันนี้ 주세요 คืออะไร ขอหน่อยค่ะ กรุณา คือกรุณาหน่อยค่ะ ใช่ไหม ขออันนี้หน่อยค่ะ ขออันนั้นหน่อยค่ะ 이거 주세요 추천해줘 ชอบชอบสติกเกอร์อันนี้มากเลย 추천해줘 추천하다 แปลว่าแนะนำ 추천해줘 แนะนำหน่อยสิ คุณน้องคิดว่าไงล่ะ ถ้ามีอะไรดีๆก็แนะนำกัน แนะนำหน่อยสิ 추천해줘 다시 말해줘 다시 แปลว่าอีกครั้งใช่ไหม 말해줘 แปลว่าพูดหน่อย พูดอีกทีหน่อยสิ พูดอีกครั้งหน่อยสิ พูดอีกทีสิไหนพูดมา 다시 말해줘เน่ เน่ ใช่ หรือแปลว่าค่ะ ก็ได้ ครับ ก็ได้ อันนี้เป็นการตอบรับแบบสุภาพ เน่ เน่ อานิ อานิ ไม่นะ อานิ ไม่นะคะ อานิ ได้เลย บาจ้า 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 บางคนอาจจะได้ยินเสียงการออกเสียงเป็นบาจ่าเหมือนเป็นพีอึเหมือนเป็นบอใบไม้เนาะ แต่ว่ามีอึมนะคะ บางทีคือลักษณะการขยับปาก มีอึมกับพีอึมเนี่ย เสียงใกล้กันมาก ดังนั้นจะเสียงว่าอาจจะได้ยินเป็นบาจ่าบ้าง บางครั้งเป็นเรื่องปกติ ชาวเกาหลีจะฟังดูเรื่องอยู่นะ บาจ่า บาจ่า ใช่ ถูกต้อง อาเนี่ย อาเนี่ย แปลว่าไม่ใช่ เขามาจากคำว่าอานียา สามพยางค์ แต่ทีนี้มันยาว สาม สามพยางค์คือยาวแล้วค่ะ ก็เลยลดรูปเหลือแค่อาเนี่ย อาเนี่ย อาเนี่ย นั่นเอง 됐어 됐어 พอแล้ว พอที เสร็จแล้วก็ได้นะ หรือช่างแม่งก็ได้นะคะ 됐어 됐어 ช่างเหอะ ช่างเหอะก็ได้ เออ 됐어 싫어 싫어 แปลว่าอะไร ไม่เอาอ่ะ ไม่ชอบอ่ะ เห็นหน้าก็จะอ้วกแล้วป่ะ 싫어 싫어 แบบนี้นะ 싫어 ตัวฮีอึดตัวนี้จริงๆต้องโยงเสียงมาใช่ไหมคะ แต่ว่าน้องเนี่ยเจอกับอีอึงแล้วไม่ชอบหน้ากัน น้องก็เลยไม่มีเสียง เสียงหายไปเลย เลยเอาลีอึนเชื่อมเสียงมาเป็นตัวนี้แทนเป็น 싫어 싫어 นะ 안 돼 안 돼 ถ้าพูดว่า 안 돼 แปลว่าไม่ได้เลย no no ไม่ได้แบบนี้นะคะ 안 돼 안 돼 ไม่ได้นะหล่อน 안 돼 몰라 나도 คราวนี้สลับที่เห็นปะ 몰라 แปลว่าไม่รู้ค่ะ 나도 แปลว่าฉันก็ด้วย 도 คำนี้แปลว่าก็ใช่ไหม 몰라 나도 ไม่รู้ดิ ฉันก็ไม่รู้อ่ะนะ 몰라 ก็คือไม่รู้ ฉันก็สลับที่กัน แล้วเอา 몰라 ขึ้นมาก่อน เพราะต้องการเน้นย้ำว่าไม่รู้อ่ะ ฉันไม่รู้สิ 몰라 나도 몰라 나도 ไม่รู้อ่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน อืม 좋아 อืม 좋아 อืมก็คือเออเออใช่ป่ะ 좋아 ก็คือดี อืม 좋아 เออ ดีเลย ดีเลย เลิศเลิศเลิศนะคะ อืม 좋아 아니 괜찮아 아니 แปลว่าไม่เป็นไร 괜찮 เฮ้ย 아니 แปลว่าไม่ 괜찮아 ก็คือไม่เป็นไร เหมือนเพื่อนบอกว่า บอกเราว่าขอโทษ <gasps> 미안해 ขอโทษที่เหยียบเท้า เราบอก 아니 괜찮아 เออ ไม่ไม่ไม่เป็นไร 아니 괜찮아 어디야 어디야 อยู่ไหนอะ 어디 คือที่ไหนใช่ไหมคะ ยาคือเป็นใช่ป่ะ 어디야 อยู่ไหนเอ่ยนะคะ 어디야 왜 그래 왜 คือทำไม 그래 แปลว่า มาจากคำว่า 그렇다 แปลว่าแบบนั้น 왜 그래 จึงถามว่าทำไมเป็นไร ทำไมถึงทำแบบนั้นเป็นไรนะคะ เออ 왜 그래 왜 왜 그래 조심해 조심해 แปลว่าระวังด้วยนะ ระวังหน่อย ระมัดระวังด้วย 조심해 조심해 อันนี้คือเป็นห่วงก็ได้ หรือจะต่อยก็ได้นะคะ 조심해 นะคะ ระวังหน่อย 다행이다 다행이다 โอ้ยโล่งอกไปที เอ๊ะ คำนี้เจอไปแล้วแป๊บหนึ่งใช่ไหม 다행이야 ก็ได้ 다행이다 ก็ได้ โล่งอกไปที 우리 가자 우리 คือเรา 가자 คือไปกันเถอะ 가 คือไป 자 คือกันเถอะ 우리 가자 เฮ้ย เราไปกันเถอะไป ไม่ต้องอยู่ที่นี่ละ 우리 가자 어쩔 수 없지 어쩔 수 없지 어쩌다 แปลว่าอย่างไร 리을 수 없다 แปลว่าไม่สามารถ จี เป็นการลงท้ายว่าสิ ใช่ปะ แบบนี้ใช่ไหม 어쩔 수 없지 ก็มันทำอะไร ไม่สามารถทำอะไรได้ แปลว่ามันช่วยไม่ได้เว้ย 어쩔 수 없지 นะคะ ทำอะไรไม่ได้อะ ทำไมมันก็ช่วยไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้แล้วนี่ ช่วยไม่ได้นี่นา มันเป็นไปแล้วอะ 어쩔 수 없지 นะคะ 다음 내 말 들어 내 말 들어 내 말 들어 ฟังคำพูด คำพูดอยู่นี่นะ ฟังคำพูด คำว่าเนเนี่ย มาจากคำว่า นาย แปลว่าของฉัน ฟังคำพูดของฉันนะ ก็คือฟังที่ฉันพูดสิ ฟัง เปิดหูนะคะ 내 말 들어 นะคะ ฟังที่ฉันพูด 나중에 봐 나중에 แปลว่าครั้งหน้าโอกาสหน้า คราวหน้า 봐 แปลว่าดูใช่ไหม แต่ให้ความหมายว่าเจอกันนี้ 나중에 봐 จึงแปลว่าเจอกันโอกาสหน้านะ ได้เหมือนกันค่ะ 잘했어 잘했어 แปลว่าทำดี ทำดีแล้ว ทำดีมาก ทำเก่งมาก 잘했어 잘했어 화이팅 화이팅은 뭐예요? สู้นะ 화이팅 อันเดียวกับ힘내เนาะ 화이팅 ถ้าเป็นเอ่อถ้าเป็นถอดมาจากภาษาอังกฤษจะเป็น fighting ใช่ไหม fighting อันนี้มาจากเกาหลีเลย 화이팅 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 ใช่ไหม นั่นเองแปลว่าสู้ๆนะเธอ และนี่คือ หกสิบ คำที่เอามาจากซีรีส์ที่ใช้บ่อยมากนะคะ หวังว่าเธอจะลองเอาไปหยิบใช้กรุบกรุบกริบกริบเนาะน้องไม่ได้เป็นคำหยาบมากนะคะ แค่เป็นคำที่ไม่สุภาพใช้กับเพื่อนเฉยๆ เออ แต่ว่าไม่ได้เป็นคำหยาบคายขนาดนั้น สั้นๆเฉยๆนะ ถ้าชอบแบบนี้บอกเข็มนะว่าชอบ เดี๋ยวเอามาฝากอีกค่ะ ไปแล้ว ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อันยอง